สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง DENder ก็จะพาทุกคนมากินขนมปังใส่ไส้ที่ร้านเวลาปัง สาขาตลาดโต้รุ่ง กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสกำแพงแสน ก็จะมีไส้ให้เราเลือกมากมาย แบบนี้เลย หลากหลายไส้นะครับ ขาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ตามราคาตามไส้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะนำขนมปังไปปิ้งแบบนี้เลย ปิ้งในเตาถ่านหอมๆ ทาด้วยเนย เสร็จแล้วก็จะพลิกอีกด้านนะครับ แล้วทาเนยให้ทั่วๆมานะครับ พี่เขาก็จะนำขนมปังที่ร้อนๆมาใส่ไส้ วันนี้เราสั่งเป็นนมฮอกไกโดนะครับ ใส่แบบนี้เลย โพดโผไปเลย ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ใส่แบบนี้เลย วันนี้เราสั่งหลายอย่างนะครับ มีทั้งสังขยาใบเตย ชานมเสร็จแล้ว น่ากินมาก ไปลองกินดูดิ อืม หอมอร่อยนะเนี่ย